เว้าใหม่เว้าใหม่จักเปอร์เซ็นต์ให้คะแนนเฮ็ดเฮือนงามนี่
ซาวเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์โอ้เฮ็ดหยังแหน่ช่วยผู้สร้างนี่ว่าบอกป้าลุงมึงดู
โอ้
ขนดินทราย
คนดินทรายได้จักล้อค่ะ
สิบปลายเท่า
ป้าเก่งเก่งเนาะ
น้องพามีที่เฮ็ดให้เพิ่นเนาะแล้วก็เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจาก ต่างภายในและต่างประเทศโอเคฮอดแล้วเด้อทุกคนฮอดเฮือนแม่ตู้คำแล้วบ่ลั่นก็ซื้อเครื่องมาให้เพิ่นเนาะเล็กๆน้อยๆเนาะสำงบซื้อนมมาให้เพิ่นรอท่าน้องเพิ่นมาเพื่อน้องเพิ่นสิมาก็โดนเติบโอ้โครงการเฮือนแม่ตู้แม่นบ่นี่
เว้าลิ้น
อ่า
สบายดีเด้อแม่ตู้สบายดีเด้อน้องหยัง
โดย สบายดี
น้องลาตี
สบายดี
น้องแหล่บ่
โดย
น้องน้องชื่อเพิ่นอะไรผู้ชาย
เพิ่นชื่อน้องตุ่น
น้องตุนเพิ่นอยู่กับแม่ตู้สองคน
โดย แม่น แล้วก็มีเอื้อยแอนนาอีกแม่ของเพิ่นนี่แหละ แต่ว่ามื้อนี้เพิ่นบ่ได้มาบ่แม่เฒ่า
อืม
อืม เพิ่นซื้อนมให้
มื้อนี้ อืมโดย
แม่เฒ่า
แม่เฒ่าเด้อกินเพื่อสุขภาพเฮ็ดให้น้องผามีชวนมาเฮาเฮาเบิ่งอยู่เมียเฮาว่าสิมานำ
โดย
เพิ่นคาลูกน้อยอยู่ดีมีแรงบ่น้อยบ่หลายเด้อ
โดยโดยอยู่ดีแม่เด้อลูกเด้อตัว
โดย
เนี่ยได้ใครเนี่ยมีเด้อ
โดย
ที่มีแห้งมันยืนเด้อหาโซมาหาได้
โดย
หาสิ่งใดคือได้สิ่งนั้นเด้อลงเลย
หนังดิ
โดย
อยู่ดีแห้ง
มาแบบใดซะแม่ตู้มามานี่นะนอนอยู่ไส
เตาถ่านพู
อยู่เตาถ่าน
เตาถ่านบนให้ถ่านพู
อืมลูกหลานบ่ไปหับเอาหรือว่าจั่งใดหรือว่าย่างมาเอง
เช้านี้มานำรถไถ
มารถไถเพิ่นเนาะ
รถไถขึ้นมาชงถ่าน
อื
มาชงถ่านให้ช้างเนี่ย
ม โดยโดย
ก็มาพร้อมรถไถแล้ว
อันแม่ตู้อายุขอโทษเด้ออายุจักปีแล้วแม่ตู้
แปดสิบสอง
แปดสิบสองป๊าโธ่แสดงว่ายังแข็งแรงเนาะยังมีสัมปชัญญะร่างกายเนาะยังยังสามารถไปได้อย่าง
เด้อ แล้วก็
คล่องแคล่วเนาะ
ไปได้ ไปได้อยู่
อืมโดยโดย
ไปก็พอฉะนั้นละทางเมยทางเผือนะไปแล้วไป
โดยโดย อืมเป็นจั่งใดอั่น
อืม
โครงการเพิ่นน้องพามีโครงการที่ว่าไปเฮ็ดไปเรือนจักห้องนั่นเฮ็ดจักห้องเฮ็ดสร้างนี่นะ
ช้าง
โดยเฮ็ดจักห้อง
สองด้วย
สองห้องบ่อืมดีใจนำเด้อจั่งใดก็
โดย
เห็นแต่น้องเพิ่นลงในคลิป
โดย
เราก็มาถ่ายคลิปนำน้องเพิ่นหรือว่ามาเลาะถ่ายก็แม่น
โดย
ก็ฮักแพงกับน้องเพิ่นนับถึงน้องราตรีน้องพามีโดย
เออ
โอ้เนาะ เฮาเว้าบ่ได้ค่อยเป็น เฮาเป็นมือใหม่ อือ บ่ฮู้สิเว้าแหน่
แม่
โดย ก็สิรอท่าน้องเพิ่นมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ
เด้อ
โดย เดี๋ยวเรา เดี๋ยวน้องเพิ่นก็มา เฮามาก่อน โอ้ย บ่าวพามีมาแล้ว โอ้ย อ่าโอ้ยน้องชายแฮงแข็งแฮงเลยน้องเสื้อแดงนะนี่โซ่พาวเวอร์ผู้สาวเบิ่งแหน่เจ้าก็นั่งรถนั่งรถข้อยสิแบกให้เจ้าดอก ข้อยสิแบกให้ดอกนี่ โอ้ ของแท้ บ่แม่นธรรมดาหมอนี่เคยสวรรค์เหรอวะนี่ เคยสวรรค์บ่หมอนี่ <laughs> แฮงอีหลียอมรับ
มากับผัวสาวลำพรสบายดีอ้าย
เดือน สบายดีเด้อฝากแหน่เด้อ
โดย อ่าช่องสาวลำพรคือเก่าเนาะอันนี้แม่น
แม่น โดย
ผัวเอื้อยลำพรพี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าจะมาเฮ็ดคลิปนำบ่าวพามี
แม่นแม่นแม่น
ก็ฝากติดตามช่องสาวลำพรคือเก่า
โดยโดย
แตะกี้กับป้าเนาะบ่าวพามีกับสาวลำพรไปนำกันกับเอื้อยเนาะ
<laughs> โดยโดยแม่น
โดย เพิ่นอยู่เฮือนบ่เอื้อยนะ
แม่นคาลูก
อื
ได้
ม
สี่เดือนน่ะได้ลูก
โดยมือใหม่แม่นบ่
มือใหม่แล้วเว้าก็บ่เป็น แต่ว่า
เอาเอา สู้
ได้
สู้ๆเนาะ
แม่น
งามบ่เฮือนเพิ่นนี่อ้าย
งามงามงามอันนี้แม่นโครงของบ่าวพามีเป็นคน
<laughs> อ่า
ออกแบบบ่หรือว่าจั่งใด
นำกันกับพ่อแม่อยู่เมืองนอก
อ๋อ
โดย แล้วก็สร้างแหน่แต้มแบบมา
พิลึก เนาะ
โดย ไปสะเข้าไปหาเพิ่นเนาะอ้ายเนาะ
เก่ง ไป
เฮาก็ซื้อแนวอยู่แนวกินมาให้แหน่
อ้ายก็ซื้อแต่นม
โอ้
บ่รู้จักสิซื้อเดะนี่
พี่น้องเอ้ย มานี่เนาะ มันขึ้นโค้งแล้วพี่น้องเอ้ยถ้าแต่อลูซิ่งมาบัดนี้
จะเป็นงามจังวะ มีตู้คำเนาะ ป๊าดโถนี่ก็แม่นบ่นี่
ถ้าว่ามันสูงเกินมันก็สิบ่งามพี่น้องเอ้ยเพราะว่า
โอ้
เรือนเฮาแบบนี้เนาะ
จะได้นี่ คักหลาย โอ้โถโถโถ กว้างดีอีหลีเนาะ
ป้าคุมห้องน้ำเฮาเป็นแนวนี้นี่
ฮ้วย
น้ำขังบ่แหละ
มามาแต่ไสนี่
เจล่านี่ไปใส่เด้เนาะเฮ็ดหน้าเฮ็ดหนวดพี่น้องเอ้ย
ใส่ไม้เนาะ โอ้ใส่ไม้จบเจือเลยนี่ ไม้อิหยังวะไม้นี่วะ
เรือนซานเพิ่น ได้ขึ้นโค้งแล้ว
ขึ้นโครง
พอดีว่า
เหลือแต่ใส่หลัง
สั่งท่อมาอีก
โอ้ดูมันแต่บัดนี้
มาสามท่อ
ปลูก ตาปลูก หัวเสียงไข่เนาะ
ไปสั่งเครื่องมา เอาเข้าไปได้บ่เลยอ้าย
โดยโดยเข้าไปในก่อน
ในห้องน้ำห้องในมา ร้อยเลยมาห้องน้ำห้องในแฮะ
ห้วยเคยสวรรค์อยู่ไสวะ
เวลาพี่น้องเลย
ห้วยเคยสวรรค์นี่ปบเลย โอ้ โอ้มา โอ้
โอ้ยสบายดีแม่ตู้สบายดีล่ะ
สบายดี
โดย ว่าใช้เออล่ะบ่ได้มาบ่สั่งเปลี่ยน ท่านเห็นซ้ำ ว้ามาอยู่กันขุดห้องน้ำแล้วก็ ไปบ่อันนี้ฮะ
ยังเคยเห็นได้มือสมอย้
โอ ยามาพี่ตุนยามาหาแม่ตู้พี่ อืมอ้ายซื้อน้ำมันรถมาให้เห็นบ่ซาลาตีเอาให้แล้ว น้ำมันรถเบิด เป็นอยู่บ่ใส่ฮะคันเอา เป็นอยู่เนาะ น้องตูนอ้ายเอ้ย
โดย
น้องตูนกับแม่ตู้คำ
อ๋อโดยโดย
อันนี้เป็นอ้ายหักเขาเด้อแม่ตู้เด้อ
โดย
เบาลั่นเพิ่นก็มาถ่ายคลิป
โดย
โดย
เอิ้นเพิ่นดูเบาลั่นเอิ้นดู
<laughs>
เอ
โดยขอบใจโดย
อเบาลั่นโดย อ่าน้องตุนเพิ่นเป็นคนฮู้อ้ายเอ้ย
แม่นบ่
โดย
โอ้ บ่ค่อยเว้าค่อยว่าเนาะ
นั่นล่ะเนาะ
เป็นคนมีป้า
อืมบ่คนบ่ปาก
เป็นคนมีป้า
แม่เฮ็ดแม่เผาถ่านบ่เอ่ยนางมื้อนี้ฮะ
โดยเผาถ่าน
อืมเอาเอามาแต่เฮือนบ่แม่เฒ่า
เอามาเฮ้ยได้เอามาหกชอบเป็นอย่างเงี้ย
โดยนั่นแหละเนาะเรื่องถ่านเรื่องหยังกะ ทางแม่แม่บิ้งแม่เอ้ยเพิ่นก็ว่า ถ่านคือแม่เฒ่าเผาถ่านแหละต่างอยากซอยเพิ่นเลยหั้นนะอ้าย
อ๋อโดยโดยโดย
ให้เอาถ่านน่ะมาให้สร้างดัง และเอาเงินนำเฮานี่ให้เจ้าแม่ตู้เอ้ย
โดย
เพราะว่าถ้าว่าแม่ตู้บ่ขายถ่านก็บ่ได้เงินเนาะแม่เฒ่าเนาะ
อืมโดย
โดย
เพราะว่าอาชีพเพิ่นก็เฮ็ดถ่าน
อืมให้ท่าน
อ๋อ
โดย
การขายเนาะ
นั่นแหละ คือว่าผู้สร้างก็ได้ซุมเฮามาพี่เฮาก็ได้ดังถ่าน แต่ว่าสิเอาเงินให้แม่ตู้เอ้ย
โดย
ได้จักสอบละถ่านน่ะรวมเบิดน่ะ
โยมเม็ดน่ะหาก็ได้เท่าหกนะ
อืม
เออนางให้หน้านางควาด
ถ่านหมด
อ่
ทาน
เตาเฮาก็ได้หกส
า
หาก็ได้หก
อบอ้าย
โดย
ชอบหาครึ่งเลยดอก
ครึ่งเลย
ครึ่งอะไรหาได้
เดะใช้เวลาจักเดือนนี่หกสอบนี่ถ่านนี่นะกว่าสิได้
ทานนะบ่
เกือบเดือนแล้วแม่เฒ่าเนาะ
มีห้อดอหาก็ได้ สามคืน
บ่อันรวมเบิดตั้งแต่เริ่มสิเผานี่จักว่าสิฮอดเดือนบ่จัก
โอ้ขึ้นแล้วเริ่ม
โอ้หกสอบนะสอบละเท่าไหร่นี่ขายปกติ
ไม่พอคือไม่พอจะเดินนั่นแหละ
เดือนหนึ่ง
อืมเดินนึง
เดือนหนึ่งนี่ได้สิบ สิบกว่าสอบหรือซาวสอบหลายสุด
โอ
ได้
้
โดย
สิบปลายนี่ละได้กัน
โดย
หามาแต่ไสถ่าน เออไม้นะหามาทางใด
ชื่อเอาน้องพา
ซื้อได้
ซื้อเอาอีก
โดย
ชื่อ
อ๋อแล้วครับไปขายสอบเท่าใดนี่
ชี้ชี้
สอบสี่สิบ
สอบสี่สิบ อ๋อเทิงดังเทิงซื้อเนาะ
เดิน
แม่ตู้คันไล่ ไล่ค่าไม้ออกค่าแก่แม่นบ่
เดิน
ไล่ค่าแก่กะ
เหลือบ่จักสิบพัน
เหลือบ่หลายเนาะแม่เฒ่าเนาะ
สิบห้า
เดินมีลายดอก
เหลืออยู่แต่บ่หลาย
โอ้เนาะ เติบหนึ่งเนาะ
แม่น และคันบ่เฮ็ดก็บ่ได้สิว่าแนวใด
โดยโดยแม่น
เฮ็ดก็ไม่ได้ก็โชว์อันนั้นที่ที่เฮ็ด เฮ็ด
บัดนี้แม่คือคือแม่น้องตูนในสาวแอนนานี่เพิ่นเฝ้าถ่านอยู่เรือน
อื
โดย
มโดยโดย
เป็นข้าวเพ่ง ชะ อยู่เฮือ
บัดนี้ก็คือแม่ตู้ก็เป็นเสาหลักพี่น้องเนาะให้ให้ครอบครัวเนาะหลานเนาะ ถ้าแม่ตู้บ่พาไปตัดก็บ่กล้านะอ้ายบ่กล้าไป
อ้าว โอ้เขา
โดย
ตัดพื้นตัดหยังอยู่ในป่าในดงนี่บ่
แม่น
ป้าให้ดงเลย
แม่ตู้หั้นแม่ตู้ต้องพาลูกพาหลานไป
โอ้พิลึกเนาะ
โดย แต่ถ้าคือแม่ตู้มาที่ใหม่พี่น้องเอ๋ยมาที่ใหม่แบบสิมาเบิ่งนำลูกนำหลานมาเบิ่งเรือนเนาะแม่ตู้เนาะ ก็ทางพุ่นก็สิได้ปะพี่น้องทางถ่าน
เดิน เดินเดิน
เนาะ นั่นแหละยังว่ามีแต่ว่าถ่านอ่ะเจ้ามีจักสอบก็เอามาพี่ได้อแม่ตู้เด้อ
เดิน
ให้เพิ่นแก่มาแม่บิ่งเพิ่นสิซื้อซอย
เดิน
โดย
แล้วก็มาละหก
อืมงามอยู่บ่ละตีถ่านน่ะ
ใช่สิก็ ก็ไม่งามปานใดแล้วมุน
มุนเนาะ
แดงม
ฝนุตกแฮงเด้
นก็ ก็พอดีดังอยู่แล้ว
อืมอืมอืม กินข้าวแล้วบ่ล่ะ ยัง ถ้าสารตีต้มปลาบ่พอมีซื้อปลามาสองโลแม่ตู้เอ้ย
เดิน
ใช้บ่สั่งคำไปใช้บ่สั่งคำไปใช้
นอนที่จมูกแล้ว
โอ้ฝนตกเพิ่นขึ้นแล้วมื้อได้โครงนี่ค่ะแม่
เช้านี้ว่าเสร็จแล้วเช้านี้
อื ม โดยโดย เอาซะเนาะโอ้ทางพุ่นก็ เฮ็ดอยู่ครัวกินพี่น้องเอ้ยไฟบ่ลุกบ่หรือว่าจั่งใด
อืมทีมงาน <laughs>
ที่เตาไหม้ โอ้ให้พ่อสร้างเข้ามาเลย
อืม
โดย
อันนี้ว่าหัวหน้าใหญ่
สวัสดีเด้อพ่อเด้อ
โอ
โด้ยเป็นอะไรอันเรือนซานเฮา
หมอแล้วหมอแล้ว
อืม
ยับหมอจอเข้ามาแล้ว ยังไม่น้อยหนึ่งยังทั้งหนามนั่น
ไม่บ่พอบ่
บ่
ยังจักโตฮะ
แต่ก่อนหันเฮาไล่แบบว่ามันสิได้ต่อ สองส่วนเนาะนี่
อันนี้ ของสร้างเนาะเนาะแล้วของมีตู้ผมเนาะ
แม่น
ให้สั่ง
โอ้ตัว
สิ่งมาเลยมีแต่ว่าให้พ่อไล่อลูซิ่ง
งามเลยเนาะ
ฮะ
นะพ่อว่ามันตกจากแผ่นและลู
งามงามว่ะ
โอ้
ซิ่ง
โดยโดย
เพราะว่าลูซิ่งถ้าว่าเขาสิสั่งปึ๊บแล้วเพิ่นสิบ่ได้มาส่งเพราะว่าเพิ่นไล่ไล่อันบ่อนไป
นี่บ่ต้มปลาเนาะพอสร้างเนาะ
แม่น ต้มปลา
ตั้งไผสามเถื่อเลยเนาะ ฐานบ่าวพามีเอาปลามาสองตัว
อืม
อ่ะกินจะว่ากินข้าวสามัคคีได้นี่เผลอๆนี่
หากระทุงมาให้คนไหม
โอ้โตโตโต
เขียนไว้ได้ติเขียนไว้นะ
สี่แปดสิบเอ็ดตัว
โดยขออนุญาตนะพ่อ โดย
ไม่ หน้าสิบห้าเออหน้าหน้าสิบห้าสี่ตัวพอดีพอเลย
โดยโดย โอ้ได้เอาลงอีกเนาะมันนั่นน่ะโพด <laughs> เอาว่าใหม่ว่าใหม่จักเปอร์เซ็นต์ให้คะแนนเฮ็ดเฮือนงามนี่
ซาวเปอร์เซ็นต์
สามเปอร์เซ็นต์โอ
โอ้
้
ให้ให้หน่อยเลยเนาะ
<laughs> บ่ฮอดร้อยบ่โอ้เอาซาวก็ซาวเนาะซาวหลายเทื่อ
เศร้าก็เศร้าเอาเอาเศร้าสามเถื่อเนาะ
เจ้าเฮ็ดหยังแหน่ซอยผู้สร้างนี่ก็บอกป้าลุงมึงดู
ขนดินทราย
คนดินทรายได้จักล้อฮะ
สิบปลายเท่า
ป้าเก่งๆเนาะ
พอข้าปากไว้แล้ว
งามๆพี่น้องเอ้ยไปเลาะเบิ่งแหน่บักละ
พาเลาะสมเฮือนงามเนาะ
ทางในหั้นแล้วบ่ล่ะบ่พอ
แล้วอย่างทางนั้นข้า
ไปเข้าละเข้ารถ
เอาทรายมาให้ไผอะนะข้างในนี่ถือว่า
นี่ เพื่อนนั่น
ถ้าแต่อันนั้นเนาะ
เขาเขาเขาปรับเขาปรับใส่
อืม
เอาน้ำเขาพ่น
สอง
พ่นแห้งคือสมุนภาษาพ่นออก
โดย
เนียนเป็นยัง
แน่นและดินทรายนี่แห้งแน่นไว้เนาะอ้ายเนาะ
เออเนี่ยเนี่ย
แม่นแม่น
หมูลงเลย
โดย
มันอยู่ไรอยู่หันได้ดิใส่
มีแต่ว่าไม้บ่พอเลยสั่งไม้มาตืมเนาะนี่มันขึ้น
อ้าว
สองห้องนอนเนาะ
โครงไว้ แล้วก็ให้พ่อรบกวนพ่อสร้างอันเขียนรายการอลูซิ่งว่าเท่านั้นแมตเท่านี้แมตหั้นนะ
ก็พอ พอจริงเขาแล้วว่าจะขึ้นเสียขึ้นนะเอาตัวจริงโลด
โดย มันสิเบิดหลายเติบอยู่ดอกเนาะ
ประมาณสิบแผ่น
โอ้ข้างสิบบ่
ตัวนี้มันตัวนี้มันสั่นมันก็สิถือมีสองเมตรห้ามันก็สิถือสี่เมตรห้านี่
โดย
มองมาไปถือสี่เมตรห้าของแม่จะว่าอยากจงมันสิ่งมึงเอาไปไว้แดดซองสิ
เออแม่นแม่นอยู่พ่อ
ถือว่าบ่ธรรมดา โอ้ เป็นห้องนอนที่ว่าอบอุ่นเนาะน้อยๆพอดีงามเด้อโอ้ดีใจนำน้องพามีที่เฮ็ดให้เพิ่นเนาะแล้วก็เจ้าภาพเจ้าศรัทธาจากต่างภายในและต่างประเทศบ่าวรันเห็นแล้วก็ดีใจนำเด้อจั่งใดก็
เอาตัวนี้นอนมาใส่
โอ้คักๆๆ
เช้ามายังปีใหม่
อ่าเก่งเก่งเก่งเยี่ยมเยี่ยม
ถือว่าดูมันอยู่
ฝนตกแห้งเนาะพ่อเนาะ
โอ้มันคือ
โอ้โครงการ
เบิดคืนเลย
โอ้คนเดียวเลยครับ
หลายอย่างเนาะ
เฮ็ดเส้นขึ้นแม่ลงหนู
เขื่อนแม่ตู้คำเรานี่อันก็น่าจะเป็นแดนต่อกันเนาะเป็นของคนต่างประเทศนี่อ่ะมาเบิ่งโครงการเพิ่นสัมภาษณ์แม่ตู้ก่อนโอ้โธ่อันนี้แตงน้ำหยังอันนี้เต็มอะยะอยู่โอ้น้ำเต็มบ่นี่แม่ตู้บ่หิวข้าวแล้วบ่
ยังแค่หิวจะมาก
บ่ทันหิวเนาะนั่งร่มกันเลยกับแม่ตู้อะ
มากก็
อ๋อลูกหลานก็มาอบอุ่นดีอยู่บ่
โดย
มาตลอดเนาะ
มาตลอดอยู่หลายที
อืม มื้อนี้ก็ซื้อว่ากินข้าวสามัคคีเนาะกินต้มปลาได้เนาะ
เออ
ต้มปลาบ่าวพามีซื้อมาสองโตบ่ละสายจักโตสองบ่ละสาม
ไม่เท่ากันในรุ่น
แม่เฒ่ายังบ่ทันได้เบิ่ง
<laughs> มือทันที
อืมโดยเพิ่นก็เอาข้าวมาพร้อมสอบหนึ่งให้พ่อสร้างเนาะ
เออ
โอ้ถือว่า เจ้าภาพเพิ่นก็แนมเห็นความสะดวกหรือว่าความยุ่งยากเนาะ
เออ
ความสะดวกก็คือเฮ็ดเรือนให้มันแล้วเนาะแม่ตู้เนาะ
เออ
ซอยผู้เล็กผู้น้อยบ่ว่าจะเป็นคนทั้งภายในและต่างประเทศ
อืม เด้อ
บัดนี้สำหรับคนภายในก็สิมีภาคส่วนหนึ่งเนาะ
เด้อ
อืมหลานมาเห็นก็ถือว่าโอเคได้แหละ
เด้อ
มาโอ้ยเป็นคลิปที่สองได้มาถ่ายแม่ตู้เด้
เด้อ
เมื่อวานนี้ไปหาอันสาวสาเอยสาโดย
แม่
เมื่อวานเราสิมาหาแม่ตู้
เด้อ
เมียบอกว่าแม่ตู้ค่ำวะ
อืม
น้องเขามีส่วนวะมาหาแน่วะเออเฮาก็เลยว่า มา ดีใจนำเจ้าเด้อ
เด้อ
ได้เฮือนใหม่เนาะ
เออ
คันแล้วแล้วก็สิย้ายมาบ่แม่ตู้มาอยู่พี่บ่
มานี่แล้วก็สิย้ายมา
อื
เด้อแม่ตู้ก็อยู่ตู้เฮ็ดทาน
ม โอ้ปกติแล้วก็อยู่ตูบเฮ็ดทานเนาะกับลูกแล้วก็กับหลานเนาะ
อืมเฮ็ดทานกินอืม กับลูกกับหลาน
มีหลานจักคนนี่
ก็ผู้เดียวนี่แหละ
หลานผู้เดียวหลานชายน้องตูนนี่บ่
ตอนนั้นนะ
โอ้ลูกสาวคนเดียวบ่เหรอ
ลูกสาวก็สอง
สองคนเนาะอ
เอ้ยผู้นึงเขาก็อยู่น้ำลูกน้ำโพเขาแล้ว
ื ม ยุ่งยากหลายอย่างเนาะ
อืมเนี่ยหลายอย่างอย่างคือเอาละหาคบหากินค่ะ
แม่น
มีคุ้มลูกก็ดี
แม่นแม่นแม่นบ่ตีเพิ่นบ่ตีตนเนาะ
อืม อืม
บางเทื่อมันก็โอกาสมันยากคนเฮา
แม่น
ในเมื่อคือเดี๋ยวนี้มีตู้ถือว่ามีโอกาสแล้วเนาะ
เด้อ
มีโอกาสแล้วได้นี่
แม่ตู้ก็
ได้มีโอกาส
อยู่
โอกาสผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งเนาะว่าง่ายๆซะโดย
เออ เออโดยนั่นแหละ
แม่น
ยายเพิ่นเบิ่งก็ขอบคุณขอบคุณนะลูกเอ้ย
แม่น
ซอยแม่ตู้แม่ตู้ก็
ดีใจนำแม่ตู้หั้นแหละอืมขอบขอบคุณเพิ่น
ยาก อืมทุกอย่างแล้วเขา ที่จริงเนี่ยก็อยู่อยู่นำลูกสาวเอ้ย
อื
ให้น้องตุ้นเขา
ม โดยโดย
สุดหิวอยู่
นอนหลับอยู่บ่เพราะแต่ว่าได้สร้างเรือนใหม่คือสินะนอนหลับอยู่บ่แต่ละมื้อ
โอ้ยหาก็นอนรับแต่เก่าสินอนก็ไม่รับละ
นอนบ่หลับเนาะแต่ก่อนเนาะ
อืม อืมคิดแล้ว
หลับๆตื่นๆนี่เนาะ
อยู่ว่าตู้มันก็เฮ็ดทานนะก็อยู่ดินเขา
อยู่ดินเพิ่นเนาะโอ
ดินเพิ่นให้จักเพิ่นสิ้คือย้ายมือใดหั้นนะแม่ตู้คือโอ้ย
เอ้าบ่แม่นดินมีตู้เนาะในตู้มันเนาะ
บ่มี
เป็นดินเขาเจ้าเนาะ
ดินพระเจ้าแม่ตู้ก็
โอ้
อยู่มาเผาถ่านหากินที่ซื้อประจำวันหั้นนะ
พิลึกอีหลี อืมโดยโดยโดย
อืม
แม่ตู้นี่ต้นกำเนิดนี่คนสวรรค์เฮานี่บ่หรือคนแถวใดแม่ตู้
แม่ก็ เที่ยวพูนได้
อ๋อ
บ้านเวกสมหาดเห็นไปทางนากุกจาน
เมืองใดวะ
เมืองเฉพาะเนี่ย
ฮะ
แถวนากุกจาน
โอ้เมืองอัสสะพร
อืม
โอ้
มัก
ถือว่าบ่แม่นคนพื้นฐานเนาะ
บ่
เฉพาะจั่งว่ายุ่งยากเนาะตู้เนาะ
อืมแม่น่ะ
อืม
แม่นคนพื้นฐานดอก
อืม โดย
คือมาสิแม่ตู้กับโพก็ยังสิพร้อมเดียวหากินจะพอได้กินอยู่ลูกเอ้ย
เออ
ดีโพแล้วก็ลูกแม่น้องตุ้นนี่ก็โชว์โชว์เป็นเว้าแล้วก็
บ่สบายอีกบ่หลานก็
อืมหลานก็เป็นนั่นน่ะมีป้ามีเว้าแม่ก็
อื ม
เป็นทึกของเขา
เอ้า คือว่าจั่งซั้นเป็นตาย้านแท้บัดนี้ถือของ
คือของเขาแต่ยังชาวผู้
จักปีซะ เอื้อย เอื้อยน้อง เอื้อยน้องตูนนี่
ก็หลายปีแล้ว
ถือของ
ที่ของเขา
อ้าว ของทางใดคิดว่า ทางทาง
จากจาก
ทางใต้หรือทางใด
จากทางเลยแม่มาก็อยู่อันลักที่สองให้แล้ว
อืม ยุ่งยากเนาะ เว้ามาแล้วก็เนาะ
อืม แม่ยุ่งยากแล้วก็กินดอนถือผู้ไม่จูยังก็มีอยู่
โดย
ลูกเขาไม่จูเป็นแนวนั้นล่ะขายโอ้มันนี่มีอยู่มีดอนอยู่
อื
ขายจนเม็ดดินนั้น
ม อันนี้คือที่มาเนาะ
อืม
แบบว่าแต่ก่อนก็คือว่ามีพื้นฐาน มีดินมีดอนอยู่เนาะ
แม่น
มีไร่มีนาอยู่เนาะแต่พอมา
เด้อ
อั่น ลูกเต้าบ่สำบายลูกหลานเนาะ
เออ
เราก็ต้องได้จำเป็นได้ขายออกเนาะเพื่อไป ປິ່นไปปัวเอาคนก่อนจั่งซี้เนาะ
มีขาย แม่น อืมแม่ก็
บัดนี้
พ่อก็มีมีละ
อ๋อ
ลูกก็ให้ห้องอยู่จักที่อะไรแม่ก็มีมีผู้หาเงินหาคำที่ลูกยาไป
โดย โดยโดย
โป้งไปไปกับลูกอ่ะ
อืม
ขายดินนั่นจนเม็ดแม่
โดย
จะไม่มีเพีย
โดย โดย
ดินสามพิกาแม่ขายหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ดบ่
หมื่นเจ็ดสามพิกาโอ้
สามเฮกตาร์ขายหมื่นเจ็ด
อืม ขายหมื่นเจ็ด
ขายโดนแล้วบ่แม่ตู้ ดินที่มีน่ะ
โอ้ยโดนมาได้จ้าลูกนี้ดีมันนี่ก็ได้หลายปีละ
อ๋อ
แล้วก็
โดย โดย โดย
เจ็ดแปดปีพุ่นละ
โดย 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 ซั้นก็
ฉันก็โอ้ยว่ะ
เนาะ
อืม
ซั้นหลานก็คือว่าแหล้วเนาะ
เด้อ
อันนั้นดีใจนำแม่ตู้ ให้เรือนชานบ้านช่องแม่ตู้ประสบผลสำเร็จเด้อ
เด้อ
ให้แล้วไวไวเด้อ จั่งใดก็
เด้อ
ให้อยู่ดีมีแรง โดย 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 โทรศัพท์ ซั้นหลานก็สิจบคลิปเด้อ
เด้อ
ตู้เด้อ จั่งใดก็ขอบอกขอบใจเด้อแม่ตู้ที่ให้สัมภาษณ์เนาะ
เด้อ
อืม ให้อยู่ดีมีแรง อวยพรให้ผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งแหน่ติ
เด้อ
ที่เพิ่นช่วยเหลือนั่นนะ นี่ก็
ก็ลูกแม่ก็ขอบใจพี่น้องพี่ใหญ่ใจดีช่วยแม่ตู้อ่าเดินใส่ทีละแล้วเนาะขอบใจให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ
โดย
เออใหญ่ใจดีก็อยู่ดีมีแห้งคิดไม่ได้ใครยามี
โดย โดย
สุขภาพแข็งแรงก็คือมันฮือยืนอยู่ดีมี
โดย อ่า
ร่ำให้รวยต่อไปเด้อลูกเอ้ยผู้ผู้คนเลย
สาธุอยู่ดีมีแฮงเด้อเนาะ